กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC พี่ป้าน้าอาทุกท่าน มื้อนี้คุณแม่ลูกสี่สิพาพี่น้องไปพี่น้องคะ ไปใส่ปุ๋ยขี้งัว ขี้งัวนั่นมีประโยชน์ต่อต้นไม้พี่น้อง คุณแม่ลูกสี่ปลูกต้นหมากทุเรียนไว้ริมสระ เป็นการปลูกเม็ด ทีนี้ก็จะบำรุงต้นมันพี่น้อง สิเอาขี้งัวไปใส่ ขี้งัวซื้ออันสอบหนึ่งพี่น้อง สอบหนึ่ง 35 บาทพี่น้อง ถ้าปุ๋ยเฮาซื้อสอบหนึ่ง 1,200 พี่น้อง ซึ่งปุ๋ยช่วงนี้แพงแพงพี่น้อง สู้ปุ๋ยบ่ได้ พวกเฮ็ดเกษตรเนาะพี่น้องเนาะ คุณแม่ลูกสี่ก็เป็นคนหนึ่งนะพี่น้อง เฮ็ดเกษตรสู้ปุ๋ยบ่รอด สู้บ่ได้ มันแพงแฮงพี่น้อง ก็เลยใส่ขี้งัวแทน มื้อนี้ก็สิเอาขี้งัวไปใส่ต้นลูกทุเรียนไปพี่น้อง ไปนำกันเด้อพี่น้อง สิทุกไป เพราะสอบหนึ่ง 30 บาท สอบใหญ่อยู่ สอบปุ๋ยพุ่นน่ะ ไป ไปพี่น้อง มาช่วยแม่เร็ว ช่วยแม่มา มา มา เร็ว พาพี่พาน้องเข้ามาติดตามผลทุเรียนต้นใหญ่พี่น้อง ทุเรียนยอดใหญ่จากการใส่ขี้งัวพี่น้อง ใส่ขี้งัวใส่ขี้ไก่พี่น้อง แตกยอดไวๆ พี่น้องยังวะ นี่พี่น้อง นี่ พี่น้องนี่ ยอด อุ้ย ทุเรียนยอดใหญ่ยังวะ เป็นพุ่ม ใส่นำกันพี่น้อง ไปทางพุ้น ทุกไปแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาเอาตะโกยไปใส่ เอาที่ตักพี่น้อง ไปนำกันพี่น้อง ตักเอา ทุกคนเอาไปตักเอาของไปใส่พี่น้อง ตักปุ๋ยก่อนพี่น้อง ขี้งัวพี่น้องเอ้ย ได้ปุ๋ยแล้วพี่น้อง ปุ๋ยที่มันเป็นประโยชน์ที่สุด ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้งัวเฮานี่ล่ะ ใส่ไป มีต้นทุเรียนพี่น้อง ต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นหนึ่งปลูก ได้ปุ๋ยมั่ง ต้นหนึ่ง ใส่อีกต้นหนึ่งพี่น้อง ต้นนี้ต้นใหญ่พี่น้อง ต้นใหญ่ใส่หลาย ใส่ลงไป เดี๋ยวสิไปเอากระสอบมันมา ทุกกระสอบมันมาก่อน มาแล้ว มาแล้ว ใส่เติมต้นนี้ พี่น้อง ต้นนี้มันต้นใหญ่ ใส่หลายกว่าหมู่ เฮาก็ใส่ตามอันนั้นมันพี่น้อง แตกแล้วพี่น้อง แตกแล้ว แตกแล้วเด้นี่พี่น้อง แล้วพี่น้อง ต้นใหญ่ละ ต้นใหญ่ละพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่สิเอาทุเรียนอันนั้นมาทาบ ต้นนี้เป็นทุเรียนที่ปลูกเม็ด มันใหญ่แล้วพี่น้อง อันนี้คุณแม่ลูกสี่สิเอาหมากทุเรียนอันหมอนทองมาผ่ามาทาบ คือเฮาสิทาบแบบว่าซื้อต้นมันมาทาบพี่น้อง มันสิติดแล้วทีนี้เฮาก็สิปล่อยให้มันเป็นพันธุ์หมากทุเรียน ทุเรียนหมอนทองพี่น้อง อันนี้เป็นทุเรียนเฮาปลูกเม็ด เฮาบ่ฮู้ว่าเมื่อหน้ามันใหญ่มาแล้วมันเป็นลูกแล้วมันสิเนื้อดีบ่ ก็เลยย้านว่าเนื้อมันบ่ดี ก็สิซื้อบักทุเรียนมาทาบเอาพี่น้อง แต่ว่ารอให้มันใหญ่สักพักหนึ่งก่อนพี่น้อง ใส่แนวใด ใส่กระจายจั่งซี้พี่น้อง ใส่จั่งซี้ กระจายไว้ เดี๋ยวมันก็ดูดซึมของมันเอง พุ้นติละยอดมันพี่น้อง ยอดมัน ซัดเอาว่าซั่นยังวะ ดีใจหลาย ดีใจหลาย บางคนว่าใส่บ่ได้ ย้านมันติดเชื้อราว่าซั่น มันบ่ติดดอกพี่น้อง เพราะว่าลองมาแล้วก็นี่ได้ผล นี่ใส่มาอาทิตย์หนึ่งพอดีฝนตกพี่น้อง มื้อนั้นว่าจะมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บัดนี้ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งขี้งัวเด้อพี่น้องเด้อ ขี้งัวกับขี้ไก่ ผสมปนเปกันไป อู้ ยอดมันพี่น้อง เห็นทีละยอดมัน อู้ ยอดบักทุเรียนได้นี่พี่น้อง อุ้ย ได้ผลพี่น้อง ได้ผล ดีใจกับมันอยู่ ยังว่า ถ้ามันได้ผลจั่งซี้ เนี่ยพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องจะใส่ก็ใส่ห่างๆ เนาะ กระจัดกระจายใส่โลด เพราะฮากทุเรียนเฮามันสิได้เดินออกมากินเนาะ เฮาอย่าใส่ใกล้เกินไป เดินออกมากิน มาหาปุ๋ยหาเหยื่อของเขานะ ถ้าเฮาใส่ใกล้ๆ มันอาจจะติดเชื้อราเนาะ คุณแม่ลูกสี่ใส่ประมาณเม็ดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ประมาณเม็ดหนึ่งเนาะ ไปพี่น้องไป ฝนที่ตกกลับบ้านแล้วพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุก